สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ EP นี้นะครับ EP นี้ผม จะพามาชมนะครับตู้ sub bass มือสองนะครับภายในร้านพิเนตรนะครับเป็นตู้ 21 นิ้วนะครับ BV นะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหา BV 21 นิ้วนะครับของ Techcom นะครับยังอยู่นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นคลิปเช้านี้นะครับเป็นคลิปเช้าประจำวันอาทิตย์นะครับวัน อังคารนะครับขออภัยนะครับวันอังคารที่ 17 เดือน กันยายน 2567 นะครับผม BV Techcom นะครับก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับมาตรฐานนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาตู้ BV 21 นิ้วนะครับเอาไว้ใช้งานช่วงก่อนออกพรรษานะครับตัวนี้ใบละ 1,950 บาทนะครับใบละ 1,950 บาทสวยๆนะครับตัวนี้ ขอบเหล็กเต็มใบนะครับสาดสีระเบิดนะครับหูจับจะเป็นลักษณะซ้อไม้นะครับของค่ายเทคคอมสารคาม นะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับท่านที่ยังมองหาก็ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ power amp มือหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตรีวิวในส่วนของเจ้าตัว ตู้ sub bass 21 นิ้วก่อนนะครับเผื่อท่านที่ยังมองหาใส่ดอกด้านหลังนะครับตัวนี้ BV 21 นิ้วใส่ดอกด้านหลังนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับที่เข้ามาภายในร้านสวยๆงามๆอีกเซตหนึ่งนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ 1,950 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของสินค้าอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหลมนะครับแหลมคอม CC นะครับตัวนี้ เหลืออยู่ 4 ตัวนะครับสำหรับคอม CC นะครับตัวละ400 บาทนะครับแล้วก็เป็นตัว 8.9 ลิตรนะครับ CC เหมือนกันนะครับตัวนี้ ตัวละ400 บาทเหมือนกันนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปากไล่เลนะครับปากแฝดนะครับมีทั้ง2แบบนะครับมี2แบบ2รุ่นนะครับตัวนี้ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวใหญ่ใส่คอม50นะครับปากจะเป็นปากตัว 1.5 นิ้วนะครับตัวนี้ ราคา ปากละ 1,200 บาทนะครับไม่ว่าเป็นตัว750 ของ BM นะครับตัวนี้ PA แท้นะครับไว้แท้ตัวละ 1,400 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอื่นนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นปาก ลำโพง 18 นิ้วนะครับของใหม่นะครับผมตัวนี้มีในสต็อกนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าเป็นไฟพานะครับ RGB ทีงบันนะครับตัวนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ power amp นะครับผม power amp ว่ามีตัวไหนที่เข้ามาใหม่บ้างในส่วนของ mix นะครับ Yamaha นะครับตัวนี้เข้ามาใหม่เป็นตัว MG 10 XU นะครับตัวนี้ 2,600 บาทนะครับ mix Analog นะครับเอฟเฟกต์หวานๆซิบๆเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจ mix Analog มือหนึ่งนะครับ 1,600 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ power amp นะครับตัวนี้ power amp ก็จะมีตัว TAP นะครับ TAP 9002 Pro นะครับเหลืออยู่ 3 แท่นนะครับสำหรับตัว TAP 9002 Pro นะครับราคาเริ่มต้นที่ 30,500 บาทนะครับจนถึง 32,500 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับท่านที่ มองหา switching นะครับเบาๆนะครับแต่น้ำเสียงนี่สุดยอดนะครับโหลด 2 โอห์มนะครับหรือว่า 18 ข้างละ 4 สบายๆนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ ท่านที่สนใจช่วง ก่อน หา power amp นะครับช่วงก่อนออกพรรษานะครับก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทคโนนะครับ SAE นะครับเทคโนหมื่นนะครับ มี1ตัวนะครับสำหรับเทคโน10,000นะครับแล้วก็จะเป็นตัว SAE Peak M10 นะครับตัวนี้สนใจแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็น Sound Standard ครับ CA 20นะครับสำหรับตัวนี้ 8,500 บาทนะครับ Vortex นะครับเป็นหน้า Vortex นะครับ 2,400 RMS นะครับหม้อแปลงนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามได้เลือกชมได้นะครับฟังน้ำเสียงได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ C 3006H นะครับเราจะเป็น C 2002นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ Royal L2 L 1200นะครับก็มีนะครับรุ่น E 3000นะครับสำหรับตัว NPE นะครับหลายซีรีส์นะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Tada S19 นะครับตัวนี้ ลง 2 โอห์มนะครับ18ข้างละ2ถึง4เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาเบาๆนะครับ 11,000 บาทนะครับสำหรับตัว Tada S19 นะครับ แรงมากนะครับสเปคนี้นะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้แบรนด์ FA นะครับ First Amp Pro นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ในส่วนของเจ้าตัว 4 Channel ก่อนนะครับเป็นตัว Power Amp 4 Channel นะครับ DCXT นะครับมีเข้ามา4แท่นนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าสนใจ Power Amp เอาไว้ขับเสียงกลางเสียงเบสในตัวเดียวนะครับตอบโจทย์เลยนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับสำหรับ DCXT นะครับ 19,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับผม4 Channel นะครับแรงๆนะครับสเปคก็ ให้ทุกท่านไป search ดูนะครับในส่วนของสเปคว่าตอบโจทย์ในส่วนของ การทำงานของวงของท่านไหมนะครับ ตัวนี้เข้ามา4แท่นนะครับสำหรับตัว DCXT นะครับราคาอยู่ที่แท่นละ 19,500 บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว FX4D นะครับตัวแรงขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับตัว FX4D เป็นตัวท็อปเลยนะครับรุ่นใหญ่ของ4 Channel นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาทก็มาสีแท่นเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นตัว FB9D นะครับเป็นตัว รุ่นใหญ่ของ2 Channel นะครับราคา 25,500 บาทนะครับตัวนี้ท่านไหนที่เอาไปขับเบสแรงๆนะครับลง Channel ละ4ดอกนะครับ Channel ละ4ดอกนะครับลง2โอห์มนะครับ แถมเสื้อมาให้ทุกตัวทุก rack นะครับสำหรับเสื้อทาง FA นะครับของดีทางชัยภูมิท่านไหนที่สนใจตัวนี้2แท่นรุ่นใหญ่นะครับจะแถม rack ไม้มานะครับทั้ง2ตัวนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นตัว DXD 5002 RMS นะครับตัวนี้ก็ลง2โอห์มได้เหมือนกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ ยังมองหา Power Amp ลง2โอห์ม Switching Class D นะครับที่ราคา drop ลงมาจากตัว FB9D ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ5002 RMS นะครับตัวนี้เข้ามาอยู่ประมาณ 6-7 แท่นนะครับสำหรับตัว 5002 RMS นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาทสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับมีจำหน่าย ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับ Power Amp ของค่าย FA นะครับ First Amp Pro นะครับของดีทางชัยภูมิก็ถือว่าเป็นบริษัทมาตรฐานนะครับของภาคอีสานเราอีกแบรนด์หนึ่งนะครับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมีเยอะนะครับผมสำหรับตัว FA นะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายซีรีส์ครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ mix นะครับผม mix อนาล็อกตัวนี้ Pro Eurotech MG 160XU นะครับตัวนี้ 4,500 บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็นสายอนาล็อกนะครับ EQ นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็นตู้ sub bass นะครับตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับเสียงกลางนะครับ เสียงกลางตู้เปล่านะครับมือหนึ่งนะครับตัวนี้ พร้อมชุดแขวนเซ็ตละ 6,500 บาทนะครับสำหรับ ตู้เปล่า1x1 12 นิ้วนะครับใส่แหลมจรวดหรือว่าปาก 8x8 ก็ได้นะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ 095-224-6497 ครับและก็ 087-421-7464 นะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ